สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับมารีวิวบ้านยอดฮิตอีกหนึ่งหน้างานอีกหนึ่งหลังครับของบ้านก็คุณปิยพรนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตดูความคืบหน้ากันนะครับ งานคานคอดินครับตอนนี้ก็ คานคอดินแล้วก็เทพื้นพร้อมคานนะครับ เพิ่งเสร็จไปหมาดๆเองนะครับรถ โม่ปูนมาเทโหลดปูนลงเสร็จไปหมาดๆเมื่อกี้เองนะครับผมด้านหน้านี้จะเป็นการเทพื้นพร้อมคานครับเป็นงานคอนกรีตชิ้นเดียวกันกับคานนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มี พื้นที่ต่างระดับต่ำกว่าตัวบ้านนะครับ ก็จะเทหล่อพร้อมกันกับคานเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นคานตัวบ้านนะครับ คานตัวบ้านนี้ก็จะเทแค่คานอย่างเดียวนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ เอาดินมา ลง ในคานครับ แล้วก็เทพื้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับ เทพร้อมคานเช่นกันเพราะว่าพื้นห้องน้ำต่ำกว่าพื้นตัวบ้านนะครับ พยายามทำให้ชิ้นงานเป็นชิ้นเดียวกันให้มากที่สุดนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ทีมงานก็กำลังขมักเขม้นเลยนะครับ กับการ ปาดปูนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้ากันครับ ตอนนี้ฝั่งทางนี้เข้าไม่ได้ครับ คนเยอะช่างเยอะนะครับ เดินดูด้านข้างไปเรื่อยๆนะครับ ห้องน้ำห้องเดียวครับ แต่เป็นห้องน้ำใหญ่นะครับ นี่ครับ ก็แบบนี้นะครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์บ้านโมเดิร์นยอดฮิตนะครับ ระเบียงเฉลียงยาวหน้าบ้านเลยนะครับ ยาวๆเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ บ้านก็หันหน้าไปทางถนนนะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็มาอัปเดตความคืบหน้าเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ